จังหวัดศรีสะเกษบูรณาการสุ่มตรวจมาตรวัดน้ำมันเชื้อเพลิง ป้องกันการเอาเปรียบประชาชนรับเทศกาลสงกรานต์ นายสุพิชัย หลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่า นายอนุรัตน์ธรรมประจำจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยนายนครบุตรดีวงศ์พาณิชย์จังหวัดศรีสะเกษนายยงยุทธพลังงานจังหวัดศรีสะเกษและนายทัศนัยสายแสงจันทร์หัวหน้าสำนักงานสาขา ช่างตวงวัดเขต2ถึง5สุรินทร์นำเจ้าหน้าที่ร่วมสุ่มตรวจสอบมาตรวัดน้ำมันเชื้อเพลิง ภายในสถานีบริการน้ำมันปตท.สาขาหนองตะมะตำบลโพอำเภอเมืองศรีสะเกษหรือที่ชาวบ้านชอบเรียกกันว่าปั๊มน้ำมันปตท.ตลาดยูเทิร์น จากการสุ่มตรวจปริมาตรตามเกณฑ์ผ่านหัวจ่ายเชื้อเพลิงดีเซล B7 เริ่มต้นตรวจเช็คเบื้องต้น2ลิตรก่อนจากนั้นจึงสุ่มตรวจ5ลิตรและ20ลิตรพบว่าปริมาตรน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นไปตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดคือ20ลิตรต้องมีปริมาตรน้ำมันเชื้อเพลิงที่จ่ายออกมาบวกลบ50มิลลิลิตรซึ่งจากการตรวจวัดพบว่ามีน้ำมันเกินถึง50มิลลิลิตรขณะที่ปริมาตร5ลิตรตรวจวัดพบมีน้ำมันเกิน10มิลลิลิตรถือว่าเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด โดยปริมาตรน้ำมันไม่ขาดหรือน้อยกว่าตัวเลขที่หัวจ่ายออกมานับว่าประชาชนได้ประโยชน์และไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ค้าหรือผู้จำหน่ายแต่อย่างใด นายอนุรัตน์ธรรมประจำจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าการออกสุ่มตรวจสอบมาตรวัดน้ำมันเชื้อเพลิงดังกล่าวเพื่อสร้างความเป็นธรรมและสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนที่ใช้บริการได้รับน้ำมันที่ถูกต้องครบถ้วนตามกฎหมายกำหนดโดยเฉพาะเส้นทางหลักในการสัญจรช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งจะต้องลงพื้นที่สุ่มตรวจมาตรวัดน้ำมันเชื้อเพลิงตามสถานีบริการน้ำมันต่างๆอย่างต่อเนื่องจนถึงวันที่ 13 เมษายน 2567 สำหรับข้อกังวลหรือข้อกังขาของประชาชนผู้ใช้บริการน้ำมันอาจจะคิดว่าการเติมน้ำมันในช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายจะได้ปริมาณแตกต่างกันหรือการเร่งความเร็วหัวจ่ายน้ำมันจะมีผลหรือไม่ นายอนุรัตน์ธรรมประจำจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษจึงขอให้สถานีบริการน้ำมันมีการทดสอบความเร็วหัวจ่ายทั้ง3ระดับพบว่า ปริมาตรน้ำมันไม่ขาดหรือน้อยกว่าตัวเลขที่หัวจ่ายแสดงตัวเลขขณะที่การสุ่มตรวจปริมาตร5ลิตรและ20ลิตรถึง3รอบในช่วงบ่ายและแดดร้อนๆก็พบว่าปริมาตรน้ำมันเชื้อเพลิงที่หัวจ่ายออกมาก็เป็นไปตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด จึงได้ติดตรารับรองผ่านการทดสอบจากสาขาช่างตวงวัดเขต 2-5 สุรินทร์ยืนยันให้ประชาชนได้รับทราบและเกิดความมั่นใจ วัชรพงษ์อิ่มทองสุขถ่ายภาพจิตรภาสกล้วยนิดข่าวสุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน